รีวิวการเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์นครศรีอยุธยา อี พี สอง ที่วิหารพระมงคลบพิตรและวัดพระศรีสรรเพชญ์ สวัสดีครับทุกคน ผมเองนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้พาไปที่วัดชัยวัฒนาราม แล้ว อี พี สองเนี่ยจะไปวัดอะไรก็ที่บอกไปต้นคลิปก็คือ วัด วัดพระศรีสรรเพชญ์แล้วก็วิหารพระมงคลบพิตร จากที่เราเที่ยวที่วัดชัยวัฒนารามเสร็จเนี่ยเราก็นั่งรถจากวัดชัยวัฒนารามไปวัดศรีสรรเพชญ์น่าจะประมาณประมาณสิบนาทีที่ผมไป แล้วก็ไปจอดที่ลานจอดรถข้างหน้า แล้วก็เดินไปข้างตรงลานจอดรถก่อนที่มันจะเป็น ก่อนที่มันจะเข้าไปที่วัดเนี่ยมันก็จะมีตลาดใช่ไหม ตรงที่มันเป็นตลาดเนี่ยมันก็จะมีร้านขายของมากมายโดยเฉพาะที่โดยเฉพาะโรตีสายไหม ซึ่งจะบอกว่าแม่พอไปเจอร้านแรกปุ๊บ คือแม่ค้าเขาก็ให้ให้ชิมโรตีสายไหม โรตีสายไหมเขาก็ห่อให้ดีมากเลยนะ แล้วทีเนี้ยเราก็ว่าเราจะเที่ยวให้เสร็จก่อนค่อยกลับมาซื้อใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพอเราเที่ยวบริเวณวัดตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย คือเราอะชิมแล้วเราก็ต้องเราก็ควรกลับไปซื้อ แม่ค้า แม่ค้าก็ดูใจดี ก็ก็น่าซื้อนะ ก็เลยแวะกลับมาซื้อแล้วก็มาขึ้นรถที่จุดเดิม นั่นแหละ ซึ่งเขาเราอะก็เลยซื้อมา มันชุดละร้อยใช่ไหม หรือเปล่าชุดละร้อย แต่เราซื้อสามร้อยได้หลายชุดอยู่เอาไปฝากป้าข้างบ้านหรือแบบเพื่อนบ้านต่างๆ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าร้านไหน ไม่เก็บสายไหมมาคือแป้งอะแป้งใบเตยเขามันจะแบบหอมๆ แล้วก็สายมันก็เป็นสายไหม มาไหนร้านไหนเอามาให้ดู ร้านนี้เลยทุกคน โรโรตีสายไหมร้านนี้ อันเนี้ยคือเรากินแป้งหมดก่อนไง เราไม่ได้ซื้อแป้งเพิ่ม ไส้มันก็เลยเหลือ แล้วคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาไส้ไปกินกับอะไร เราก็เลยเอาไว้อย่างนี้ แป้งเอาทิ้งไม่งานมันก็จะเกาะไปอย่างนี้ ตอนที่เราไปซื้อแม่ค้าเขาก็ทำให้เราใหม่ๆเลยนะ ทำให้เราใหม่ๆเลย น่าจะแบบไม่ได้ทำทิ้งไว้ เพราะว่าเรามาตอนร้านใกล้จะปิดด้วยแหละ เรามาซื้อร้านเขาประมาณตอนห้าโมง อีกอย่างหนึ่งวัดแถวนั้นก็ใกล้จะปิดละ ซึ่งใครอยากรู้ว่าวัดต่อไปจะไปไหนเนี่ย จะไปวัดไหนบ้างก็รอติดตามดูเลยนะครับทุกคน ไปไปชมคลิปกัน ไปทุกคนไปกันต่อ เดี๋ยวจะข้ามแม่ เนี่ยไหว้ ไปที่วัด ชัยวัฒนารามเสร็จเนี่ยแล้วก็จะมา สักการะ หลวงวิหารพระมงคลบพิตรกัน ซึ่งวิหารเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับ วัดพระศรีสรรเพชญ์ที่เป็นโบราณสถานด้วยทุกคนไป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 สักการะกันทุกคน วิหารวัด วิหารวิหารมงคลบพิตร อยู่ตรงนี้สวย
มาทุกคนมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิหารพระมงคลบพิตรกัน ซึ่งข้างในเนี่ยก็คือประดิษฐานพระมงคลบพิตรเป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชน ซึ่ง พระมงคลบพิตรเนี่ยตอนแรกเนี่ยเคยประดิษฐานอยู่ทางตะวันออกนอกพระราชวัง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเนี่ยก็เลยให้ชะลอไว้ทางด้านตะวันตกแล้วก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมณฑปสวมไว้ ต่อมาก็คือในสมัยของพระสันเพชรที่แปดหรือพระเจ้าเสือ เกิดอสนีบาตก็คือเกิดฟ้าผ่าต้องยอดมณฑปจนเกิดไฟไหม้ทำให้เครื่องของมณฑปที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยต้องพระศอกก็คือคอของพุทธรูปตกลงมาลงพื้น นั่นแหละเลยทำให้พระเจ้าเสือต้องโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ต่อส่วนของพระศอ ให้คืนดังเดิมและต่อมาคือในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ก็มีพระราชดำรัสสั่งให้เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเทพสุริยวงศ์หรือที่เรารู้จักกันในนามเจ้าฟ้ากุ้ง เป็นแม่กองบูรณปฏิสังขรณ์วิหารพระมงคลบพิตรโดยให้รื้อมณฑปออกแล้วก็ก่อใหม่แปลงเป็นพระมหาวิหาร จริงๆแล้วเนี่ยอัฐิของเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามเหมือนที่เจดีย์ที่ขึ้นขึ้นในภาพ หลังจากสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ไม่ปรากฏหลักฐานการบูรณะจนกระทั่งจวบจนมาถึงสมัยของรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและก็ได้มีการขุดแต่งและปรับปรุงทัศนียภาพโดยรอบรวมถึงบริเวณพระวิหารพระมงคลบพิตรและสมัยรัชกาลที่หก ก็คือในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็มีการซ่อมแซมตามสภาพไม่ให้ปรักหักปรักหักพังไปมากกว่าเดิมและสมัยของรัชกาลที่เจ็ด ก็มีการปฏิสังขรณ์ฐานของพระมงคลบพิตรอีกครั้งโดยคุณหญิงอมเรศสมบัติหรือเรียกว่าคุณเล็กสุขวณิช ได้ทำผ้าทิพย์และลวดลายใหม่เป็นแผ่นตรงไปจากพระชงหรือเรียกว่า ในสมัยรัชกาลที่เก้ามีการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งสำคัญทำให้วิหารพระมงคลบพิตรเป็นดังภาพที่เห็นในปัจจุบัน พอเราเข้ามาในวิหาร ซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาเสร็จแล้วก็มาสักการะพระมงคลบพิตรกันแต่ว่าจริงๆเขาให้วางดอกไม้ธูปเทียนข้างนอกอันนี้ผมขึ้นผิดเพราะว่าตอนนี้คือวิหารคือพระมงคลบพิตรมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็คือมีการปิดทองอยู่ ที่เห็นผ้าขาวตัวนั้นนั่นแหละก็คือเขากำลังทำอยู่ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ป้ายมรดกโลกหน้าวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับทุกคน คืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าโดดเด่น จึงมีมติให้เป็นมรดกโลกในองค์การยูเนสโก ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ณ กรุงคาเทส ประเทศตุนิส ตัวอย่างมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่อยู่ในประเทศไทยก็อย่างเช่น เมืองนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวาร เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร เมืองโบราณศรีเทพและโบราณสถานสมัยทวารวดีที่เกี่ยวข้อง
เดี๋ยวเราจะเข้าเข้าไปข้างในนะครับทุกคน มามา ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์มรดกโลกทางวัฒนธรรมกรุงศรีอยุธยาสมัยก่อน สวยๆนี่ตรงเนี้ยก็มีเจดีย์มีทั้งหมดกี่องค์หนึ่งสองสาม ที่เท่าที่เราเห็นเนี่ยมีเจดีย์องค์ใหญ่ทั้งหมดสามองค์ ไป
วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณในสมัยอยุธยา หรือเทียบเท่ากับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ก็คือวัดพระแก้วในกรุงเทพมหานครนั่นเอง
ตรงเนี้ยคือใบสีมาใช่ไหมแสดงว่าตรงเนี้ยก็คือพระอุโบสถของวัด